ถัดจากพลเอกประยุทธ์หรือว่ารวมพลเอกประยุทธ์ไปด้วยเนี่ยผู้นำคนไหนที่เรามองว่าคนนี้แหละที่จะควรที่จะเป็นผู้นำของประเทศไทยพี่ให้ชื่อไป 3-4 ชื่อจดกันหน่อยแล้วกันคนแรกนะอ่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถูกไหม
ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคนที่2คุณทักษิณชินวัตร นะ คนที่3คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คนที่4คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หรือข้อ5อื่นๆพี่ให้ไป5ช้อยนี้คนละ3นาทีแล้วบอกหน่อยว่าอ่ะ เราเนี่ยอายุ17ถึง25ปีอ่ะเราเรียนจบไปต้องทำงานจะต้องมีชีวิตน่ะ เราอยากให้ใครเป็นผู้นำ อ้าวมายก่อนเลย
อืม สำหรับตัวหนูเองทั้ง5ชื่อนี้จริงๆหนูไม่อยากจำกัดว่าควรจะต้องเป็นใครอะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้มีแค่5คนนี้ที่มีศักยภาพพอในการบริหารประเทศ
ครับ
หนูเชื่อแบบนั้น หมายเชื่อว่า 5คนนี้ ก็คือแค่ชื่อที่ถูกคนที่คนพูดถึงกันนะคะ แต่จริงๆแล้วหมายว่ามันยังมีอีกหลายคนที่มีศักยภาพพอในการที่จะบริหารหรือจัดการคนในการที่จะ บริหารประเทศนี้ค่ะในการที่จะ วางคนให้ถูกกับตำแหน่งงานหมายว่ามันมีอีกมันไม่อยากจำกัดแค่5แค่4คนนี้
อืม
แล้วจริงๆ ตัวมายเองมายก็คงพูด ไม่ได้เต็มปากว่า เราอยากจะให้ใคร เพราะเรากำหนดขนาดนั้นไม่ได้ค่ะ เราต้องดูการโชว์ศักยภาพของแต่ละคน ผ่านการหาเสียงจากการเลือกตั้ง หมายว่าเรื่องนี้สำคัญอยากให้มันเป็นกระบวนการที่มันออกมาเป็นรูปธรรมก่อนมากกว่า แล้วเราอยากจะให้แต่ละคนที่คิดว่าตัวเองมีความสามารถพอในการจะบริหารประเทศเนี่ยออกมาโชว์ศักยภาพ ออกมาโชว์ทัศนะของตัวเองออกมาโชว์นโยบายของตัวเองว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง แล้วอันเนี้ยไม่ค่อยเลือกจากตรงนั้นดีกว่า
อืมอ้าวโอเคก็แปลว่าตอบข้อ5แหละอื่นๆไม่ได้เป็น4ช้อยแรก
ค่ะ
ถูกไหมอ้าวโอเค บาสละกัน
ครับก็จริงๆแน่นอนว่าผมเห็นด้วยว่านายกจะต้องมาจากเลือกตั้ง ดังนั้นถ้า 1 2 3 4 5ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งผมก็ ไม่รับว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยแน่นอนว่านายกต้องมาจากเลือกตั้งทีนี้ก็ แน่นอนว่าเราเห็นคุณประยุทธ์มาแล้วอะไรอย่างนี้เราก็เห็นการทำงานของทักษิณอภิสิทธิ์มาบ้างแล้วนะคุณธนาธรผมก็คิดว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ คือเราไม่เคยเห็นการทำงานของเขาที่แบบว่ามาเป็นบริหารผู้นำประเทศอะไรอย่างนี้ก็อยากเห็นว่าเขาจะเป็นยังไงแล้วก็แบบว่าเขาอาจจะ เอาคนที่ เก่งทางด้านนู้นท่านนี้มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอะไรต่างๆอะไรก็น่าสนใจเราไม่สามารถพูดได้เลยคือคุณธนาธรยังไม่เคยทำอะไรเลยเราก็พูดอะไรไม่ได้เหมือนกันแต่ อย่าง3คนที่พี่ให้มาคือคุณประยุทธ์คุณทักษิณคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเราเห็นการทำงานมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แน่นอนว่านายกต้องมาจากการเลือกตั้งและอื่นๆใครก็ตามที่อยากเสนอตัวเป็นแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีก็สามารถเป็นได้ก็จริงๆก็ ก็ถ้าให้เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดผมเลือกอื่นๆแล้วกันนายกต้องมาจากการเลือกตั้ง
อืม
อืม
นี่คือประเด็นสำคัญที่เราไม่ต้องถกเถียงกันเลยนายกต้องมาจากการเลือกตั้งนี่คือตามระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจบริหารจะต้องมาจากประชาชนแล้วเอาไปมอบให้กับรัฐบาล
ใช่ อืม
เนาะอันนี้ครับก็
ครับ อ่ะลี
อื่นๆแล้วกัน
ผมก็เอาทั้งหนึ่งทั้งสองนะฮะไม่ใช่หมายถึงคนนะหมายถึงว่าความเห็นของทั้งเพื่อนทั้งสองก็คือ
อืม
ในอนาคตของไมค์พูดถึงเรื่องในอนาคตอาจจะมีคนที่ว่ามา เหมาะสมอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าผม ถ้าถามตอนนี้ผมแบ่งเป็นสองช่วงเวลาก็คือณตอนนี้ช่วงเวลานี้ก็คือแล้วกับอีกช่วงเวลาข้างหน้าในอนาคตซึ่งอาจจะแบบปี2ปีหรืออะไรก็แล้วแต่หรือหมดวาระอะไรก็แล้วแต่เงี้ยฮะซึ่งผมมองว่าตอนนี้ผมก็มองว่า คุณประยุทธ์เนี่ยแหละฮะพลเอกประยุทธ์เพราะว่าผมก็มองว่าในเมื่อ บริหารมาแล้วก็อยากให้ต่อให้มันจบทีนี้ถ้ามันจบครบวาระประชาชนโอเคมันมีเลือกตั้งใหม่รอบนึงเงี้ยฮะก็คือ ตัดสินกันเลยฮะอะไรมันไม่ดีก็ว่ากันไปเงี้ยฮะทีนี้ถามว่าหลังจากนั้นล่ะอนาคตข้างหน้าผมไม่รู้ว่ามันจะมีนักการเมืองคนไหนขึ้นมาหรือเปล่า อาจจะมี ขออนุญาตนะฮะไม่ใครจะไปรู้วันดีคืนดีนักวิชาการเก่งๆหรือว่าคนที่เขาใช้ ศิลปะในการพูดเก่งๆหรือว่าบริหารเก่งๆนักธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยฮะอาจจะขึ้นมาอาจจะมาสมัครเป็นสสอาจจะมาลงแคนดิเดตนายกอะไรเงี้ยก็ดูตามความเหมาะสมในช่วงสถานการณ์นั้นๆแต่ถามว่าทั้ง4คนที่พี่พูดมาฮะพลเอกประยุทธ์คุณทักษิณคุณอภิสิทธิ์แล้วก็คุณธนาธรทุกคนเขาเรียกว่ามี character แต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะคุณทักษิณเป็นคนเก่ง คุณธนาธรเป็นคนเก่งเพราะว่ามีความนักธุรกิจคุณอภิสิทธิ์เป็นคนฉลาดเพราะว่าเรียนจบนอกอะไรฮะพลเอกประยุทธ์เป็นคนดี ก็คือแต่ละคนมี character ไม่เหมือนกันอะไรกันแต่ทีนี้ก็ดูไปว่า อนาคตข้างหน้ามันจะเป็นใครผมก็เชื่อว่าลุงตู่ของเราเนี่ยก็คงไม่ได้แบบเล่นการเมืองจนกระทั่งท่าน จากโลกนี้ไปอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ต้องถึงวันหนึ่งต้องวางมือ แล้วผมคิดว่าท่านทำเพราะว่าช่วงนี้คือมันเหมือนเป็นช่วงรอยต่อความจำเป็นอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยฮะใช่ผมก็เลยคิดว่าถ้าช่วงนี้ก็คือพลเอกประยุทธ์ถ้าช่วงต่อไปก็อาจจะเป็นอื่นๆว่ากันไปเงี้ยฮะ
ก็คือพลเอกประยุทธ์ปีอีก2 ปี
ก็แล้วแต่ฮะถ้า
นี่เราแค่สรุปความที่
ครับผมถ้า
ลีพูดมาเมื่อกี้นะ
ครับถ้าสมมุติว่าไม่มีการยุบสภาเกิดขึ้นก่อนมันก็ครบวาระของเขาใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีเอาก็เราก็ไม่รู้คือ
อืม
ผมก็ยืนยันคำเดิมว่าผมไม่ได้มาในนามของรัฐบาล
เข้าใจ
เข้าใจนะฮะผมก็ความคิดของไทยภักดีเราต้องการเห็นคนดีและเก่งมาบริหารประเทศอยู่แล้วเงี้ยฮะครับ
ครับผมอ้าวแซคครับ
ครับก็ ถ้าพูดถึงเรื่องผู้นำเนาะแซกสำหรับแซกแล้วผู้นำนอกจากจะจัดสรรคนได้ดีแล้วอ่ะต้องทำให้คนในการดูแลของตัวเองทำงานอย่างสบายใจได้ด้วยนะ <laughs> เพราะว่า เหมือนกับหลายๆครั้งอ่ะแซกเคยพูดเรื่องแบบเนี้ยให้ผู้ใหญ่หลายๆคนฟังแล้วถูกตอบกลับมาว่า มันในโลกความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่สำหรับแซกแซกว่าแซกเลือกได้แล้วก็ แซกรู้สึกว่าโครงสร้างอำนาจมันเป็นการใช้อำนาจเหนือมากดอำนาจภายในของทุกคน มันผู้นำที่ดีคือการเอาอำนาจภายในเอาความสามารถของทุกคนออกมาใช้เท่านั้นเอง ซึ่งในระบบที่มันยังใช้อำนาจเหนืออยู่ไม่มีการใช้อำนาจร่วมกันไม่ อำนาจร่วมคือการเอาอำนาจเหนือมาแบ่งให้คนอื่นเนาะซึ่งแซกยังไม่เห็นตรงนั้นเลย ในที่ผ่านๆมาครับแล้วก็คิดว่า แซกคงบอกว่าใครดีไม่ได้เพราะว่าก็กำหนดคำว่าดีไม่ได้ <laughs> ใช่จริงๆจริงๆ คิดว่ายังไม่เลือกใครเพราะว่า อายุก็ยังไม่ถึงนะครับจริงๆแล้ว <laughs> ครับแล้วก็สมองก็ยังโตไปเต็มที่นะครับ <laughs> อยากจะให้เวลาตัวเองได้เห็นการทำงานของหลายๆคนได้ศึกษาอะไรมากกว่านี้ก่อนแล้วถ้าวันไหนแซกเลือกได้แซกจะมาบอกครับ
โอเคเราขอไปเรื่องใหม่เลยแล้วกันนะอีกเรื่องหนึ่งหรือนิดนึงเหรอ
ขออนุญาตปิดท้ายนิดนึงได้ไหมคะ
อืม
คืออย่างที่บอกนะคะอย่างที่เพื่อนบอกว่านายกรัฐมนตรีควรจะต้องมาจากการเลือกตั้ง
อืม
แต่ขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะว่า คุณประยุทธ์ จันทร์โอชาที่ดำรงตำแหน่งอยู่ตอนเนี้ย
อืม
ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
น่าจะ
แค่นี้แหละค่ะ ที่หนูอยากจะบอก
<laughs> ใช่
เขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
เราไม่ได้จากการเลือกตั้งนะ
ให้นิดนึง
เขา โอ้จะนั่งเฉยๆละ
หรือว่าจะไม่
ก็ต้องเอาต้องตอบไม่ได้ไม่ได้คือต้องตอบเพราะว่า
หรือจะไม่ตอบก็ได้นะ
คือระบบการเลือกตั้งตอนนี้เราใช้รัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะแล้วก็พ.ร.บ.ประกอบรัฐธรรมนูญในเรื่องของการเลือกตั้งแล้วก็ในเรื่องของกกต.กฎหมายที่มันเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้มันก็มีกฎหมายเปิดช่องตรงนี้อยู่เราก็ว่ากันไปตามกฎหมายถ้าคุณไม่ชอบคุณก็เสนอชื่อมาในเรื่องของการแก้ไขนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยฮะครับก็ทุกคนก็รู้ผมก็รู้ว่าไม่ได้มาจากการเลือกตั้งผมก็รู้แต่ผมก็รู้ด้วยว่าพลังประชารัฐที่ว่าได้ก็เพราะว่าเขาเลือกลุงตู่ไม่ใช่เลือกทีมงานเพราะว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยฮะเป็นคนที่ว่าดึงคะแนนแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยฮะมาเทคะแนนมาพลังประชารัฐเยอะ นโยบายพลังประชารัฐมันมีอะไรดีไปกว่าประชาธิปัตย์นะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรดีไปกว่าเยอะใช่ไหมฮะแต่ทำไมคนถึงเทมาให้ฮะทำไมเขาถึงไม่เลือกคุณอภิสิทธิ์
อืม
เพราะว่าเราเห็นมาแล้วว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในยุคของท่าน คุณอภิสิทธิ์อย่างเงี้ยฮะความไม่เด็ดขาดความ โลเลของท่านอะไรเงี้ยฮะนั่นแหละฮะคนที่ว่า มีใจเชียร์ฝั่งนี้อยู่แล้วที่ทั้งประชาธิปัตย์ทั้งพลังประชารัฐอะไรเงี้ยฮะเขาก็เลยเทมาที่พลเอกประยุทธ์
ครับ
ครับผม
ไม่กลัวคุณปรินาน้อยใจเหรอ
<laughs>
อ้าวว่าไงมาย
แต่เรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะ
อืม
ที่คุณประยุทธ์ จันทร์โอชาได้เป็นนายกรัฐมนตรี ก็เพราะว่าสว250 เสียง
อ่ะ
ที่เขาเป็นคนแต่งตั้งขึ้นมาเองด้วยนะคะ
ถ้าอย่างนั้น ไป
เดี๋ยว
ไป chapter นี้เลยแล้วกันสว250สวตอนนี้นะอ่ะจดใหม่แล้วกันอ่ะ
อืม
ความคิดเห็นของคนเรื่อง250สวอย่างข้อแรกก็คือเอาคงไว้แบบนี้แหละแบบรัฐธรรมนูญปี60เนี่ยดีที่สุดเลย ข้อที่2 250สวก็มีต่อแต่ไม่ควรจะมายกมือโหวตเลือกนายกนะข้อที่3สวไม่ต้องมีแล้วสภาเดี่ยวไปเลย นะมันมี3ทางเลือกประมาณนี้ที่คนเขาถกกันอยู่
ครับ
หรือข้อที่4คุณมีข้อเสนออื่นๆบอกเราได้อ่ะว่ายังไงขอ เอาใครก่อนใครยกมือก่อน
แซกไม่เริ่มก่อนแซกไม่เริ่มก่อน
อ่ะผมก่อนกันแล้วกัน
อ่ะไปบาส
ผมเห็นว่าสว250ของรัฐธรรมนูญนี้นะ
ครับ
ควรไม่มีเลย ก็คือไม่ควรเอาสว250ที่ถูกแต่งตั้งมาจากคณะกรรมการสรรหาอะไรเงี้ยให้ออกไปเลยไม่ควรมีเลยสว250แต่ถามว่าสวควรมีไหมสวส่วนตัวแล้วผมคิดว่าควรมีเพราะว่าสวเหมือนเป็นผู้กลั่นกรองกฎหมายก่อนจากสภาผู้แทนราษฎรในต่างประเทศอย่างเช่นประเทศอังกฤษก็จะมี สภาขุนนางอะไรต่างๆแต่แน่นอนว่าสภาขุนนางกับสมาชิกวุฒิสภาของเรามีความแตกต่างกันเรื่องอำนาจเรื่องการที่มาด้วยอะไรต่าง ถ้าจะมีสวหรือสมาชิกวุฒิสภาก็ต้องให้มาจากประชาชนด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็มีการสรรหาจาก พวกนักวิชาการอย่างอังกฤษก็จะมีนักวิทยาศาสตร์จะอยู่ใน สมาชิกวุฒิสภามีพวกอาจารย์หรือมีพวกคนมาจาก คุณจะทำงานวินมอไซค์คุณก็ต้องควรมีคนอยู่ในสวอันนี้คิดว่าสวควรมีครับแล้วก็ควรต้องมีการสรรหาหรือมีการเลือกตั้งด้วยอันนี้ก็ผมคิดว่าสวควรมีฮะอันนี้ก็
ครับก็มีสวไว้เพื่อ
ครับผม
check and balance
ใช่ครับ
แต่ว่าควรจะมาจากการเลือกตั้ง
ใช่เลือกตั้งด้วยแล้วก็อาจจะมีสรรหาก็ได้อาจจะเอาไปใช้แบบตอน40หรือว่าตอนอะไรเงี้ยที่มีการ
ถูกไหมพี่สรุปถูกไหม
ครึ่งๆกันระหว่างเลือกจังหวัดด้วยแล้วก็สรรหาด้วยก็ได้
สวยกมือเลือกนายกไหม
ไม่
ไม่นะอ่ะ
แน่นอนฮะ
โอเค
<laughs>
อ่ะจบบาสแล้วใครอยากต่อไหม
กดดันเลย เหมือนสายตาส่งมาทางนี้
เอาก่อนไหม เอาก่อนเลย
<laughs> คิดไปเองว่าแหม
สมควรคิดสิอ่ะเนี่ยจะพูดอย่างนี้ถ้าถามว่าสวควรมีไหมอย่างที่เพื่อนบอกเลยมันต้องมีการ ถ่วงดุล
ครับ
คุณ คำว่า balance เนี่ยก็คือการถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกันเนี่ยการกลั่นกรองกฎหมายมันต้องมีผู้ที่เชี่ยวชาญ
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยถ้าถามว่าสวแบบ เลือกตั้งกับแต่งตั้งอะไรดีอะไรไม่ดีเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่า บริบทณตอนนั้นเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่สำหรับตัวผมว่ามันดีทั้งสองอย่างคืออย่างสวที่มาจากการเลือกตั้งมันก็เป็นตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริงใช่ไหมฮะแต่ว่า เราจะรู้ได้ไงว่าคนคนนั้นมีความรู้ความสามารถหรือว่าไม่ได้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมาจากการเลือกตั้งอะไรเงี้ยเราก็ไม่อาจรู้แต่ข้อดีของการแต่งตั้งเนี่ยครับซึ่งผมเห็นแล้วอ่ะ แต่งตั้งทหารนั้นเราไว้ก่อนคือผมก็ไม่มีความเห็นในแนวนี้เลยนะว่าแต่งตั้งทหารมาเป็นสวเนี่ย แบบหมายถึงว่า พิจารณาจากหลักอะไรแต่อย่างหลายๆท่านเนี่ยเป็นนักกฎหมายเงี้ยฮะอย่างที่ผมรู้จักเนี่ยหนึ่งในนั้นคือท่านกล้านรงค์จันทิกเนี่ยฮะซึ่งเป็นนักกฎหมายเคยเป็นอดีตปปชมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วผมก็เคยไปอบรมกับท่านเนี่ยผมก็เห็นว่าท่านเป็นคนที่แบบเก่งกฎหมายอะไรเงี้ยฮะแล้วผมก็เหมือนแบบตามรอยท่านมีท่านเป็นไอดอลอะไรเงี้ยฮะผมก็มองว่าในการแต่งตั้งมันก็มีข้อดีคือคนที่เขาเคยมีประสบการณ์การทำงานเนี่ยซึ่ง คนที่มีอำนาจในบ้านเมืองตอนนั้นมองมาช่วยทำงานอะไรเงี้ยฮะครับแต่ทีนี้ถามว่าไอ้สวเลือกนายกหรือไม่เลือกนายกณปัจจุบันเนี่ยคือคนชอบพูดว่าสวเลือกนายก จริงๆมันไม่ใช่ฮะ เพราะว่าทุกคนตั้งใจฟัง เพราะว่าอย่างนี้คือ คนเลือกนายกก็คือตัวแทนคนในพรรคใช่ไหมฮะส่งคนในพรรคมาเป็นแคนดิเดตนายกอย่างฝ่ายค้านเขาก็ส่งคุณธนาธรมาตอนนั้นใช่ไหมฮะฝ่ายรัฐบาลก็ส่งพลเอกประยุทธ์มาใช่ไหมฮะถ้าว่าคนเลือกนายกที่แท้จริงก็คือคนในสภาแต่ว่าสวเนี่ยเป็นคนที่เลือกว่าไม่เอาใครเป็นนายกเข้าใจไหมฮะ คนเลือกนายกคือคนในสภาเสนอมาสวไม่ได้เป็นคนเสนอความหมายผมคือแบบนี้นะความหมายผมนะคือสวไม่ได้เสนอชื่อใครมาเป็นนายกแต่มันมีขึ้นมาแล้วเงี้ยฮะสวเลือกว่าจะเอาใครไม่เอาใครแค่นั้นตรงนี้
อืม
งั้นเท่ากับว่า
นึกภาพตาม
มันก็เหมือน
สวก็เลือกที่จะเอาพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นนายกถูกไหมคะ
หรือจะตอบว่าไม่เลือกธนาธรคุณธนาธรก็ได้เข้าใจไหม
ก็ความหมายเดียวกันป่ะพี่
มันความหมายเดียวกันค่ะคุณ
ไม่ คือมันอย่างนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าไอ้การเลือกนายกเนี่ย มันเริ่มต้นจากการเสนอชื่อของพรรคก่อนใช่ไหมฮะไม่ใช่สวเสนอชื่อฉะนั้นแล้วคุณจะมาบอกว่าสวเลือกเนี่ยมัน ไม่ถูกทั้งหมดนะฮะมันเป็นขั้นตอนสุดท้ายอันนั้นนะครับคือขั้นตอนที่แบบว่า มาลงคะแนนแล้วว่าจะเอาใครไม่เอาใครอะไรเงี้ยผมเลยใช้คำว่าเลือกที่จะไม่เอาใครไม่ใช่ว่าเลือกที่จะเอาใครเป็นนายกเพราะว่าคนเลือกจริงๆคือตัวแทนพรรค ผมมีเท่านี้นะความคิดผมแล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวคุณมายต้องมีอะไรมาหักหลังผมแน่นอน
อืม อ่ะเราถามขยายประเด็นนี้แล้วกันถ้าเกิดว่ายูบอกอย่างนี้แสดงว่าสมมุติว่าวันนั้นน่ะวันนั้นเขา
ครับผมได้ ครับ
สุดท้ายพอมันแบ่งวิปกันอ่ะมันก็มี2ช้อยใช่ไหม
อือฮึ
อืมอืม
ครับ
แต่ถอยหลังไปแคนดิเดตนายกมันจะมีมากกว่านั้น
อืมอืม มีมากกว่านั้น
ถูกไหม
ใช่
อืม
จะมีคุณธนาธรพลเอกประยุทธ์
ใช่ใช่
<laughs> แล้วก็มี <laughs> ใช่
มีคุณชัชชาติ
อ่า
อืม
คุณสุดารัตน์
ครับ
ใช่
ถูกไหมคุณอภิสิทธิ์
ใช่ใช่
อ่ะเต็มไปหมดเลยนะแปล
มี
ครับ
ว่าสมมติว่า
เยอะมาก
ในความหมายของ ลีบอกว่าสวเนี่ยเขาเลือกไม่เอาคุณธนาธรแต่ถ้ามันมีประมาณ 7-8 คนน่ะ แล้วให้สว250คนเลือกอ่ะ
อืม
อือฮึ
ลีคิดว่าภาพมันจะออกมาเป็นยังไง
ถามว่าภาพหมายถึงว่าหนึ่งในนั้นมีพลเอกประยุทธ์ด้วยใช่ไหมฮะอันนี้พี่กำลังเขาเรียกว่าอะไรแต่ความคิดคนอื่นนะอาจจะบอกว่าความคิดคนอื่นอาจจะบอกว่า
อ่า ถ้าเกิด
เอาคนอื่นก่อนนะอาจจะบอก
คืองี้เขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยเขาก็จะเลือกพลเอกประยุทธ์นั่นแหละ
ใช่ใช่แต่ความคิดผมอะผมไม่รู้นะว่าสวแต่ละคนน่ะเขาถูกใจไม่ถูกใจใครอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะผมก็เชื่อว่ามันอาจจะไม่ได้แบบว่าเทไปทั้งหมดถ้าเทไปทั้งหมดจริงๆเราอาจจะตราหน้าได้ว่าตรงนี้มันก็ไม่ใช่กระบวนการประชาธิปไตย
เออ
100% แล้วเพราะว่า
เออ
คือในเมื่อมันมีตัวเลือกหลากหลายมากมากขึ้นอย่างเงี้ยฮะมันจะเป็นไปได้ที่ว่าเป็นไปได้เหรอที่ว่าคนจะมา มีเป้าหมายเดียวกันทั้งหมดอะไรเงี้ยซึ่งที่พี่บอกเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่พลเอกประยุทธ์มันมีคุณอภิสิทธิ์ด้วยมีอะไรด้วยเงี้ยซึ่งหลายๆคนก็หลายๆคนที่นั่งสวอยู่ก็เคยทำงานร่วมกับรัฐบาลชุดก่อนๆอะไรเงี้ยฮะซึ่งผมบอกว่ามันอาจจะมีแตกมาบ้างแต่ก็อาจจะไม่เยอะเข้าใจไหมฮะอาจจะมีสวเลือกคนอื่นบ้างแต่อาจจะไม่เยอะครับผม
อ่า อันนี้คือความคิดของลีว่า
ครับ
ตอนนั้นที่เขาเลือกคือเขาแค่เลือกไม่เอาคุณธนาธร
จ้ะ
ก็ใช่ครับเพราะว่าไอ้คนเลือกนายกก็คือสมาชิกในพรรคเสนอชื่อมา
อ่า ครับ
อันนั้นคือการเลือกนายกจะเลือกเอาใครเป็นนายกส่วนสวก็คือเลือกที่จะเอาหรือไม่เอาใครแค่นั้นแหละฮะไม่ใช่ว่าเลือกนายกครับผม
อ่า ครับโอเคมายกลับมาเรื่องประเด็นหลักก่อนแล้วกันว่า เอายังไงหนึ่งสองสามมาเรื่องสวนี่ก่อน
สว ค่ะ ถ้าตามที่คุณลีพูดนะคะสว250 คนนะตอนนี้ อย่างแรกเลยคือที่มาของเขาไม่มีความชอบธรรมคือเขาได้รับการแต่งตั้งมาจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติ อย่างที่สองคือถ้าจะบอกว่า วุฒิสภา250คนนี้ ไม่เลือกคุณธนาธร แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาเลือกพลเอกประยุทธ์นะแต่เขาไม่เลือกคุณธนาธร แต่ในความหมายของคำนี้อะค่ะก็คือเขาเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ดี โดยที่ทั้งที่จริงๆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็คือผู้นำในการทำการรัฐประหารฉีกอำนาจประชาชนฉีกรัฐธรรมนูญเดิม
อืม
แล้วทำไมสว250คนนี้ถึงยังรองรับคนคนนี้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ถ้างี้คุณมายจะหมายถึงประชาชนที่เลือกพลังประชารัฐด้วยไหมอะครับ เลือกตั้งเพราะว่าอยู่แล้วแน่นอนคน
คุณคะ
ครับ
ต้องอย่างนี้ค่ะ
อือฮึ
สว250คนนี้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ที่กินเงินเดือนจากภาษีประชาชน มายไม่ได้โจมตีประชาชนที่เลือกตามสิทธิเสรีภาพของตัวเองแต่มายโจมตีเจ้าหน้าที่รัฐ
อืม
ที่ใช้เงินภาษีจาก ที่ใช้เงินเดือนจากภาษีประชาชนน่ะ และเขากลับรับรองคนที่มาฉีกอำนาจประชาชนแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่มายยอมรับไม่ได้
จริงขอจริงขอเสริมเรื่องหนึ่งได้ไหม
ถ้า ถ้า เดี๋ยวผมแป๊บนิดนึงฮะ
ได้ได้ได้
ผมจะบอกว่าถ้าเราจะมาเรียกอะไรอะก็เหมือนประเด็นแรกที่เราคุยกันในแรกที่บอกว่ายอมรับไม่ได้รัฐประหารชิงอำนาจนู่นนี่นั่นเงี้ยผมก็จะย้อนกลับไปเหมือนเดิมว่ามันมีที่มาไงฮะคุณจะมาตัดโหคุณดูละครคุณดูแต่ภาคสองนะฮะไม่ดูภาคแรกฮะเกิดอะไรขึ้น
งั้นจะบอกว่าทหารมีสิทธิ์ที่จะแทรกแซงอำนาจประชาชนเหรอคะ ทั้งที่บ้านเราเป็นระบอบประชาธิปไตย
ทหารมีหน้าที่อะไรครับ
ทหารมีหน้าที่อะไรคะ
ก็ปกป้องไงฮะปกป้องก็คือปกป้องรักษาความสงบรักษาความปลอดภัยให้กับประเทศชาติรักษาดินแดนแล้วในเมื่อวันนั้นมันจะเกิด
รักษาดินแดงและในขณะที่กระบวนการทางการเมืองทำไมคุณถึงไม่ปล่อยให้กระบวนการทางการเมืองมันเป็นไปตามกระบวนการของมันในขณะที่ประชาชนยังมีอำนาจในการ
แล้วคุณมายคิดว่าจะเกิดอะไร
แก้ไขปัญหา
ขอ
ขึ้น
ได้
ให้พี่มายพูดก่อนครับ
ไม่คืออยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดอ้าว
พี่มายพูดอยู่ยังไม่จบ
คุณสามคนผมคนเดียวผมจะพูดแทรกบ้างไม่ได้หรือไงฮะเพราะว่าคุณพูดพูดพูดผมพูดบ้างทีนี้ผมถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันเป็นตามกระบวนการของกฎหมายในยุคนั้นในตอนนั้นในเมื่อม็อบมันมีทั้งสองฝ่ายพี่มายคิดว่ามันจะเป็นยังไงอ้าวสมมติ เป็นยังไงอ่ะ ก็คือเลือกตั้งก็ไม่ได้ม็อบมันก็ไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งใช่ไหมฮะ
เลือกตั้งก็ไม่ได้เพราะว่าม็อบส่วนหนึ่งมีการจำกัดสิทธิเสรีภาพของคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาอยากเลือกตั้งอะค่ะ
เลือกตั้งไม่ได้ เพราะอะไร ของ อืม
กระบวนการทางกระบวนการในการบริหารมันเลยไม่เป็นไปตามนั้นนะคะ มันเลยไม่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นมันเลยไม่มีการเลือกผู้นำคนใหม่ขึ้นมาแก้ปัญหา แล้วทหารมีสิทธิ์อะไรทหารมีสิทธิ์อะไรมายึดอำนาจประชาชน ทหารมีสิทธิ์อะไรมาทำตัวเป็นปฏิปักษ์กับประชาชน ทหารมีสิทธิ์อะไรมาทำเหมือนประชาชนเป็นศัตรู
อ้าวแล้วภาพที่ออกมาหลังจากรัฐประหารฮะ
อันนี้คือสิ่งที่มายถาม
ผม รัฐประหารวันแรกที่ว่ามีปุ๊บวันที่สองที่สามหลายหลายวันต่อมาผมก็ไม่เห็นว่ามีประชาชนคนไหนออกมา
มีนะฮะ
ส่วนมากที่เห็นนะเอาส่วนมากที่เห็นก็คือประชาชนมาให้กำลังใจนั่นหมายความว่าอะไรอะครับ
อืมอืม
อืม
ก็คงมีประชาชนบางส่วนเห็นด้วยนั่นก็เป็นปัจเจกของความคิดเขาอะนะคะแต่ก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่ามีประชาชนอีกหลายคนที่ออกมาต่อต้านซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมายเองในขณะที่ยังมีมาตรา
อืม
44 บังคับใช้อยู่มายก็เป็นคนหนึ่งที่กล้าที่จะออกมาเขียนป้ายถามว่ารัฐประหารครั้งนี้ใครได้ประโยชน์สูงสุดนั่นคือหนึ่งการเคลื่อนไหวที่มันเกิดขึ้นและมันเกิดจากคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง
อืม
และในขณะนั้นเราต้องพูดกันตามความเป็นจริงว่ามีประชาชนอีกหลายกลุ่มหลายคนที่ออกมาต่อต้านการรัฐประหารแต่ว่าก็ถูกการใช้อำนาจทางกฎหมายด้วยมาตรา 44 จำกัดสิทธิเสรีภาพในการพูดของพวกเขา
อืม
คุณจะปฏิเสธตรงนี้ได้ไหม
ในเมื่อรัฐประหารมันเกิดขึ้นอำนาจทั้งหมดอยู่ที่รัฐาธิปัตย์นั่นก็คือคณะปฏิวัติหัวหน้าคณะปฏิวัติ มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของหัวหน้าคณะปฏิวัติก็คือณตอนนั้นถ้าเกิดมันจะมีความไม่สงบเรียบร้อยเกิดขึ้นเขามีอำนาจถ้าเกิดเขาจะมาปล่อยให้มันเหมือนเดิม เกิดอะไรขึ้นนะในเมื่อม็อบยังไม่สงบทั้งสองฝ่ายอะพี่เข้าใจไหมฮะ
ครับ
แล้ว พูดไงเข้าใจในความหมายของไม้ว่าไม่ต้องการให้ยึดอำนาจประชาชนแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยฮะก่อนจะมีรัฐประหารมันก็มีเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นหลายๆอย่างมัน มีการปล่อยข่าวมันมีข่าวลือแล้วหลังจากรัฐประหารเนี่ยเราก็เห็นว่าทหารเนี่ยฮะไปบุกโกดังต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีจังหวัดผมด้วยที่ว่ามีปืนมีอาวุธอะไรเงี้ยฮะอยู่นั่นหมายความว่าอะไรฮะอันนี้
อืม อ่า
คือเราก็ต้องคือต้องเข้าใจผมเข้าใจแต่ผมแยกไงแยกว่ารัฐประหารมันไม่ดีแต่ผมแยกตรงที่ว่า มันมีสิ่งที่ไม่ดีกว่าก็แค่นั้นแหละฮะ
อืมโอเคเราเชื่อว่าคนเนี่ยเข้าใจจุดยืนของแต่ละคนเรื่องปี57แล้ว
ครับผม ใช่ใช่ใช่ อืมครับผม
มานิดนึงปิดท้ายสรุปคือในความคิดมายเนี่ย250สว ชัดเจนแล้วว่าไม่ควรจะโหวตนายก่
ใช ค่ะ
ยังควรมีอยู่ไหมสว
โดยส่วนตัวนะคะโดยส่วนตัวมองว่า ด้วยวันเวลาที่มันเปลี่ยนไปอะค่ะหมายมองว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเองเนี่ยหมายมองว่าก็มีศักยภาพพอ ในการที่จะบริหารประเทศกันเองได้
อืม
โดยที่เราจะเอาการถ่วงดุลอำนาจเนี่ย ก็คือมันมีสามารถมีการถ่วงดุลอำนาจหรือว่าการกลั่นกรองกฎหมายได้รูปแบบอื่นที่ไม่ใช่วุฒิสภาอย่างเช่นองค์กรอิสระ
อืม
ในการที่เราไป พัฒนาองค์กรอิสระไหมในการที่จะให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นในการถ่วงดุลอำนาจของสภาผู้แทนราษฎร
อืม
โดยที่เราไม่จำเป็นต้องให้วุฒิสภาเนี่ยมาเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
หรือว่ามาเป็นสภาสูงที่คอยแอปพูฟ กฎหมายที่มาจากสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากประชาชนนะคะ
อืม
อันนี้หมายว่า ส่วนตัวหมายว่า มันสิ้นเปลืองงบประมาณเปล่าๆในอนาคตเพราะว่าจริงๆสวใช้งบเป็นหมื่นล้านนะคะปีเป็นหมื่นล้านเยอะมาก
อืม อืม
ซึ่งงบตรงนี้มันสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้สามารถเอาไปพัฒนาองค์กรอิสระได้สามารถเอาไปพัฒนา เพิ่มศักยภาพสภาสสก็ได้ ซึ่งหมายว่าส่วนตัวมาเองมันไม่จำเป็นต้องมีค่ะในอนาคต
ผมขอเสริมเรื่องสวหน่อยคือ
อืม
ที่ส่วนตัวผมเห็นว่าสวควรมีเนี่ยคือสวไม่ได้มี250คนนะคืออาจจะลดจำนวนให้น้อยไปอะไรที่แต่ท้ายสุดแล้วการออกกฎหมายอะไรต่างๆควรที่จะให้อำนาจสูงสุดแก่สภาผู้แทนราษฎร
อืม
มากที่สุดซึ่งสวอาจจะเป็นแค่การให้ข้อแนะนำไม่ได้เป็นขนาดว่ายับยั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า approve เนี่ยสวไม่ควรมีอำนาจเช่นนั้นแต่สวควรมีอำนาจแค่ให้เสนอแนะตัวอย่างเช่น ผู้แทนราษฎรอาจจะเสนอกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องกีฬาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าสวให้เสนอแนะจากคนต่างๆก็อาจจะได้ที่มันดีขึ้นมาแต่สวไม่ควรเป็นผู้มีอำนาจที่ขนาดจะไม่ให้ผ่านอะไรเงี้ยอันนี้ในส่วนตัวที่คิดว่าสวควรมีแล้วก็ไม่ควรมีมากขนาดนั้นฮะค
ใช่
ครับ
ืออันนี้คือ250คนเนี่ยไม่ควรมีเลยอาจจะมีอย่างน้อย150หรือ70หรือ100อะไรเงี้ยก็พอแล้วซึ่งห้องจันทราก็น่าจะว่างมากเลย
อ้าวก่อนจะไปคุยประเด็นสำคัญซึ่งเวลาเหลือน้อยมากแล้วแซกเรื่องสวมีอะไรอยากจะเสนอไหมปิดท้าย
อ๋อสวต้องมีความหลากหลายกว่านี้ครับสำหรับแซกมันต้องเข้าถึงกลุ่มคนทุกกลุ่มได้มากกว่านี้
อืม
ครับแค่นั้น
ยังควรมีสวอยู่
ยังควรมีนะคิดว่าแต่ว่าไม่ได้จำนวนถึง250เช่นกันแต่คิดว่ายังไงก็ต้องมีความหลากหลายมากกว่านี้
มีนิดนึงคุณผู้ชมผมจะบอกอย่างนี้ ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าไมค์กับบาสจะมีความเห็นหลายๆอย่างไปในทางเดียวกันใช่ไหมเมื่อกี้ให้คะแนนนายกก็ให้1คะแนนเท่าๆกัน ใช่ไหม
<laughs>
แต่ว่าพอมาคุยเรื่องสว ไมค์ที่พี่สรุปถ้าเกิดพี่พูดผิดบอกแล้วกันก็คือสภาเดี่ยวไปเลยสสทำหน้าที่พอแล้วตัวบาสบอกว่าเนี่ยสวก็ยังคงมีอยู่ได้แหละ
ค่ะ ค่ะ
70-80 คน
ใช่
ประเด็นคืออย่างนี้คือเนี่ยคือหัวใจสำคัญของการพูดคุยในวันนี้ อย่าไปมองว่าเยาวชนเขาจะคิดว่ารังเกียจพลเอกประยุทธ์กันหมดแล้วก็เรื่องอื่นๆก็จะคิดตรงกันหมดแม้กระทั่งเรื่องสวเนี่ยยกมาเป็นเรื่องที่2ปุ๊บก็เริ่มเห็นต่างกันแล้ว
อืม อืม
อย่าไปมองว่าตอนนี้มันแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายกันว่าเยาวชนมันจะเป็นอย่างนี้กันหมดเล่นใน Twitter กันหมดความคิดจะเป็นบล็อกชุดเดียวกันหมด
อืม
ความหลากหลายทางด้านความคิดตอนนี้มีเยอะมาก
ใช่
ถ้าเกิดเราแยกคุยเป็นทีละเรื่องทีละเรื่องไปอันนี้เป็นหัวใจอย่างหนึ่งของการพูดคุยในวันนี้